ได้เก็บแบบแวบ ฮันน่ะอ้าว เฮ้ยเชื่อที่เผลอที่ ถ่ายทำกล้วยอะไร อ๋อเวลาเยี่ยมเขาชูนิ้วกลางกันเหรอ จังหวะโอสุนี่มันเล่นมันจริงเลย ไม่ไหวแล้วเต็มแม่งเลย
เลยแอ่มเลิฟยูแก้มใส อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ เตือนคลิปนี้จัดมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อย่าลอกเลียนแบบเด็ดขาดและอย่าดราม่า และก็อย่าไปทำตามกันเด็ดขาดนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำคลิปห้ามหัวเราะกันนะคะ ถ้าใครหัวเราะกัน เท่ากับแพ้นะคะ โอเค ถ้าอยากดูกันนะคะ ก็ไปชมกันเลยค่ะ เราจะมาดูกันเลยนะคะ ว่าจะเป็นยังไงเนาะ
ว้าว
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
แปรงฟันแบบพิเรนพิเรนหน่อย โอ้ โอ้ โอ้โอ้ใช่ดี เดินมาแบบนางงาม ยังทรงตัวได้ โอ้ยขนมปังเสร็จยังวะโอ้โหหัวกูโอ้ยมือติดกระทะอีกอะไรวะเนี่ยอ้าตีน ว้าวว้าวชิบหายชิบหายใจเย็นใจเย็นฉันว่าฉันควรที่จะโดดนะ
โอ้ไม่นะ ผมว่าผมอยู่ไม่ได้แล้ว
ไม่
กูว่ากูไม่อยู่แล้วกูลงดีกว่าว่ะ
อย่าเพิ่ง แค่รถดับเพลิงไงรถดับเพลิงอ๋อเหรอ
ฮะ
อ๋อว่าไงนะรถดับเพลิงเหรอ หวัดดีอะไรนะ
ไอสัตว์ไอ้พูดกันนี่มึงไม่ได้กินอ่ะหูมึงตึงหรือไงอ่ะมึงไปปรับเพิ่มเสียงให้มันดังกว่านี้ดิ
โอ้โห เฮ้ยโอ้โหยังไงล่ะหลบได้ ฟึบ ขอค้นตัวหน่อยมีอะไรแอบซุกไว้หรือเปล่าอย่างนี้ต้องจับพลิกตัวแล้วเขย่า เหมือนหาเศษเหรียญจากกระเป๋าตังค์เลย หัว vs แตงโมมาดูว่าอะไรแข็งกว่ากัน
อะไรแข็งก่อน
โอ้โห เจ็บ โอ้โห โอ้โห และนี่ความรู้สึกว่าคุณพยายามที่จะเอียงจอ iPhone หรือ iPad เพื่อที่จะดูแบบแนวนอน มันเอียงว่ะ ไหนดูแบบแนวนอนดิ อาจจะเอา มันต้องกลับด้านยังไงวะเอาอีกแล้ว ทุบแม่ง เหวี่ยงไปกลางอากาศโพสท่าถ่ายรูปแบบหล่อๆ ว้าว ก็มาแล้ว เมื่อคุณพยายามที่จะกินมันฝรั่งแผ่นในขณะที่ลมพัดมา มาอยากกินไหม อ้าว อ้าว ปลิวไปต่อหน้าต่อตาเลย ถ่ายรูปหน่อยนะ เยี่ยม ถ่ายทำกล้วยอะไร อ๋อเวลาเยี่ยมเขาชูนิ้วกลางกันเหรอเมื่อคุณวิ่งสุดใจเพื่อที่ขึ้นรถไฟให้ทัน ไม่ทันแล้ว นาฬิกาปลุกนี่ใช้ดีจริงเลย ติดใจตั้งแต่ฟังเพลงละเอาไปกิน ไม้หลุดมือแล้วอ่ะ กูจะทำไงต่อได้วะชีวิต ไม่มีไม้จะตีสวนกลับไป ผมชอบคุณนะคุณรู้เปล่า อย่าเอาแต่จ้องผมสิ จังหวะโอสุนี่มันเล่นมันจริงๆเลย ไม่ไหวแล้วเต้นแม่งเลยเย้ เมื่อคุณแอบเนียนเล่นเกมในวิชาคอม เมื่อกี้มันเห็นเล่นเกมแวบๆฮันน่ะอ้าว เฮ้ยที่เผลอ เอาไปกินเยี่ยเปิดประตูเอาไม่มีกระจกเฉยและในความเสริมคุณต้องหิ้วของให้แฟน ฮึบ กับข้าวกับปลามันหนัก นั่นเสียงพระพวกของแกใช่ไหม เฮ้ยโอ้ วิทยายุทธนี้ ฝึกจากเส้าหลินมา เฮ้อ ฝ่าวงล้อมไป ฮึบดิบเอาพวงมาลัยหลุดแบบนี้กูรู้ชะตากรรมเลย ดูนะดูเอาหน้าจุ่มลงไปในหิมะเนี่ย อย่างนี้ หน้าเป็นแปะทันที ถ้ารถไฟมันโยกขนาดนี้เย่ เย่ เงี้ย ถ่ายอะไรกันอะ เกิดอะไรขึ้นอะ ฮะ ใครปิดไฟ
อย่าลืม
ปัดน้ำฝนหน่อย
ลงโทษด้วยนะคะ ถ้าฟังของนี้ก็เลย
จับตาดูดีๆนะ สลับแล้วอยู่อันไหนเราเลือกสิ
ทางนี้ห้าม
ฮะให้เลือกเหรอ เลือกอะไรล่ะอยู่นี่ไงง่ายออก ดูดี ฮึบ ได้ อย่าคิดว่าลุงแค่มาสตาร์ทธรรมดา คิดซะว่าเป็นจังหวะดนตรี มีความสุนทรีไปในตัว ซื้อมาให้แล้วนะเอาไป ถือไว้นะ เอ้า
โอเค
ให้อย่างนี้เอาเข้ายังไงเนี่ย
ไปแล้วนะ
มันเอาไม่ได้เนี่ยฮึบอึบ
บาย
มือไม่ถึงอีก ฮะโอ้โหกล้องจับมาอย่างนี้ไม่ได้แล้ว มันต้องเต้นโชว์ให้โลกรู้ ฮึบ ผิวไปดี
สวัสดีครับ
Baby, can you move around the rhythm so we can get with and turn around and get us a rock and roll round? Down, down, body, body, come
จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง
ด้วยนะคะ วันนี้พวกเราขอลาไปก่อน ช่อง
เลยแอนเลิฟยูแก้มใสนะคะก็ขอขอบคุณช่องนี้ด้วยนะคะ
ดูแก้มใสนะคะ
บ๊ายบายค่ะ
ทุกคนอย่าตามไปติดตามกันด้วยนะคะ TikTok ด้วยนะคะ TikTok
สองคนเลยนะ
เลยแอนเลิฟยูแก้มใสนะ
มาต้องขอลาตัวไปก่อนค่ะ